อ่าก่อนอื่นก็ขอ กราบสวัสดีอ่าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับอ่าเห็นพวกเรายืนมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้สวัสดีเลยนะครับ พวกเราก็คืออ่าวงบอยไทย Generation ทู นะฮะ Generation หนึ่งก็โด่งดังไปหมดแล้ว ก็เหลือแต่พวกเรานี่แหละฮะ ก็เหลือกันอยู่แค่นี้นะฮะอ่าทีนี้ก็น้องใหม่ของเราก็คือน้องยูนะครับ น้องยูมือแซกโซโฟนนะครับ ฝีมือไร้กาจ แน่นอนฮะ โดยเฉพาะความหล่อดูดูความหล่อของน้องเขาซะก่อนอ่าพวกเราก็ตื่นเต้นมากนะครับ วันนี้ก็ ไม่เคยได้เล่นดนตรีแล้ว มี คีตกวีมา ขับขาน พวกเรารู้สึกตื่นเต้นมากครับแบบไม่รู้จะเล่นยังไง เมื่อกี้ตอนซ้อมก็เอ๊ะจะทำยังไงดีอ๋อพอได้มาเล่นแล้วรู้สึกแบบ อินแล้วก็ซึ้งมากๆใช่ไหมฮะรู้สึกแบบอืม เนี่ย ความเป็นไทย แล้วก็ดนตรีไทยแล้วก็กวีไทยฉะนั้นพวกเรามีวัฒนธรรมที่ดีมากๆแล้วก็ได้มาถ่ายทอดออกไปรู้สึกภูมิใจครับดีใจมากๆ